ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ นักข่าวพลเมืองจะพาไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ตอนนี้กำลังมีการเร่งก่อสร้างอาคารจัดแสดงสิ่งมีชีวิตจากขั้วโลกค่ะ ซึ่งทางสวนสัตว์ก็จะนำหมีขาวมาอยู่ที่เชียงใหม่ ให้เหตุผลว่านี่เป็นการช่วยเหลือ เพราะว่าน้ำแข็งจากขั้วโลกกำลังละลายจากสภาวะโลกร้อนนะคะ แต่ว่าการสร้างระบบโดมน้ำแข็งซึ่งต้องใช้พลังงาน ก็ทำให้มีการตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของโครงการนี้ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
ผมเป็นนิสิตจากจังหวัดพะเยา ปิดเทอมนี้ตั้งใจมาที่สวนสัตว์เจียงใหม่ เพราะหันว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมสัตว์หลายชนิด ผมยังฮู้มาว่าสวนสัตว์เจียงใหม่เตรียมจะนำสัตว์ขั้วโลกเหนือ
ที่มีความหนาวเย็นตลอดทั้งปีจากทุกมุมโลก
มาจัดแสดงโตย เมื่อมาถึงผมหันนักท่องเที่ยวมาแอ่วดูสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะแพนด้าจากประเทศจีน ที่มีการดูแลเป็นพิเศษในฐานะทูตสันถวไมตรี และคนที่มาแอ่วที่นี่ต่างก็มีความรู้สึกต่อสัตว์แตกต่างกันไป
ก็ตื่นเต้นค่ะ คือในเมืองไทยไม่มีค่ะหมีแพนด้าแบบนี้นานๆจะได้ดูครั้งหนึ่งค่ะ ดีใจมากเขาอยู่ต่อก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลจีนด้วยอะค่ะ ที่อนุญาตให้เขาอยู่ต่อ
ตั้งใจพาลูกมา อ๋อ แพนด้า ถ้าได้ถูกใจเขานะเขาก็คงอยากอิสระเขาคงไม่อยากมาอยู่ที่นี่หรอกเอาปล่อยเขาไปสู่ธรรมชาติของเขาอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเอาเขามาไว้จนตลอดจนเขา เสียชีวิตที่นี่มันก็ ก็เหมือนเขาติดคุกอะ
สัตว์ต่างถิ่นเช่นแพนด้าหรือเพนกวินที่อยู่ในที่ที่มีอากาศหนาวเย็น เมื่อมาอยู่ในเมืองฮ้อนก็ต้องมีการลงทุนก่อสร้างหรือตกแต่งสภาพแวดล้อมเลียนแบบบรรยากาศที่สัตว์เหล่านั้นเกยอยู่ ผมจึงหันอาคารที่กำลังก่อสร้างหลายหลัง รวมถึงส่วนจัดแสดงสิ่งมีชีวิตขั้วโลกที่สวนสัตว์เจียงใหม่บอกว่าจะนำหมีขาวขั้วโลกมาอยู่เพื่อช่วยเหลือพวกมันที่กำลังได้รับผลกระทบจากภาวะโลกฮ้อนและน้ำแข็งขั้วโลกกำลังไหม้ แต่การก่อสร้างอาคารและลงทุนสร้างระบบเพื่อให้เกิดโดมน้ำแข็งขนาดใหญ่ในเมืองไทยอาจเป็นการใช้พลังงานเกินควร เพราะเหมือนเราต้องเปิดแอร์ให้บรรยากาศเย็นจัดตึงวันตึงคืนเป็นเวลานานหลายๆปี ซึ่งการใช้พลังงานแบบนี้ก็คือทำให้เกิดภาวะโลกร้อนตวยเหมือนกัน การสร้างบ้านใหม่ให้หมีขั้วโลก
พื้นที่ส่วนแสดงหมีขั้วโลกหมีขาวขั้วโลก
ในประเทศเขตร้อนอาจเป็นปัจจัยหนึ่ง
สอง
ที่เร่งทำลายบ้านที่แท้จริงของมันก็ได้
พื้นที่ส่วน
หากเราจะช่วยให้สัตว์ขั้วโลกมีที่อยู่ก็ด้วยการช่วยกันบ่ทำให้โลกร้อนโวยกว่านี้ แต่บ่ใจ้การนำมันออกมาจากบ้านที่เคยอยู่มาตั้งแต่เกิดและมาจัดแสดงให้คนดู นักข่าวพลเมืองจังหวัดพะเยา รายงาน